ครับ สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ อีก EP หนึ่ง เกี่ยวกับ ศึก วันศุกร์ ที่ 28 ก็คือวันนี้นะครับ ตอนเย็นเนาะ ผมโฟกัส อีกคู่หนึ่ง คู่เสือ Black นะครับ เมื่อคืนที่ปล่อยไปไอคลิปหนึ่ง EP หนึ่ง ไปผิดพลาดตรงที่ว่าไอ คู่นาบิน อานันต์กับไอ นาบินอานันต์กับกุหลาบดำนะครับ น่าจะเดือนหน้า ประมาณวันที่ 5 เดือนหน้ากรกฎานะ สำหรับคู่ตอนเย็นนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ ศึกใหญ่ชาโดก็มี แล้วก็มีเคียมรัน มีสุริยันเล็ก แล้วก็มีซูเปอร์เล็กนะครับ แล้วก็ มีพระจันทร์ฉายนะครับ คือคู่ไฮไลท์พระจันทร์ฉายกับ โจนาธานนะครับ ส่วนคู่ที่ผมโฟกัสคู่นี้ 50-50 วัดดวงกันได้เลยนะครับเนาะคู่นี้ตื่นเต้นนะ คู่เคียมรันกับเสือ Black ตื่นเต้นครับ แต่ผมไม่ใช่ชาตินิยมนะ แต่ผมเอียงให้เสือ Black นิดนึงเพราะว่าความแค้นฝังมาเป็นปีเนาะ คู่นี้มันมากครับ อีกคู่หนึ่งสุริยันเล็กนี่ก็มัน นะแต่ผมโฟกัสไอ เสือ Black กับเคียมรันนามาตินะครับ ผมยังให้เสือ Black นะ อาจจะช้ากว่า แต่หนักดี ถ้าเสือ Black ไม่ วู่วาม เอาเกมเน้นๆนะผมว่า เสือ Black แน่นอนนะครับคู่นี้ ถ้าเสือ Black วางเกมกันดีๆนะ วางเกมดีๆชกอย่าชกตามเกมเคียมรันเยอะนะ ผมว่าเสือ Black น่าลุ้นมาก นะครับน่าลุ้นมาก คู่นี้ผมว่ามีนับมีน็อก มีน็อกมีหลับ มีโอกาสหลับสูงนะครับใครพลาดคือหลับนะคู่นี้ คู่เคียมรันกับไอเสือ Black นะครับคู่นี้มันมากจับตาดูครับ ผมใจจดใจจ่อเลยอยากให้ถึงตอนเย็นเร็วๆนะครับ <laughs> คู่นี้มันแน่นอนครับ แล้วสุริยันเล็กก็ โอเคนะ ซัดกันไฟนั้นก็มันมากครับแต่ผมขอโฟกัสกับ เคียมรันกับไอ เสือ Black นะครับคืนนี้เนาะพระจันทร์ฉายโจนาธานนี่ก็ ถือว่า เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆสู้พระจันทร์ฉายไม่ได้นะ ตามสไตล์นะครับเข้าออกได้เร็วอาวุธหลากหลายนะครับเนาะ ก็ยกให้ พระจันทร์ฉายนะครับเนาะ คือโอกาสผิดพลาดน้อยนะครับพระจันทร์ฉายนะครับสู้ คู่เคียมรันกับเสือ Black นี่ผมว่า วัดกันที่ใครพลาดน้อยนะครับ ใครพลาดน้อยเนาะ เคียมรันเร็วแน่นอน รอบจัดแน่นอน แต่เสือ Black หนักแน่นอนนะครับผมว่าความแค้นมันสุมอกนะ ยังให้เสือ Black เอียงๆไปเสือ Black 60-40 นะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ